หิตหลอกลวงทำไมาหลอกก็วลวงน่ะคือถ้าคนหลอกคนลวงเรือคนชอบตกลักขโมยหลอกลวงคนท่านคนงายที่ถ้าไม่เห็นตนในตัวเรียกว่าผีหลอกท้ามาหลอกอู่ที่นี เป็นการหลองหลงให้หลงให้หลงเชื่อให้หลงเชื่อชื่ว่าเป็นจริงอย่างนั้นไม่แต่ว่ามันไม่เป็นจริงเนียกว่าหลอกตัวอีก <c oughs> ทคนเรานั้นทุกคนมีจิตอยู่แล้วแต่อีกจิตดวงห,หนึ่งนั้น หลอกลวงคนเราให้รุ่มหลงด,ด้วยประการตา่างๆท่านเทศนาว่าจิตเตนนะวันยีตดตังจิตตนะังท่านว่าจิตหลอกลวงจิตห <c oughs> ลอกลวงด้วยประการต่างๆหลายเรื่องหลายอย่างที่มันหลอกเราทำตามความหลง เรียกว่ามัวเมาตามจิตพระพุทได้เจ้าด่านอ่ะมันหลงคนเราหลงอยู่กับโลกแบบนี้แหละเข้าใจว่าเป็นจริงหรือจังทุกสิ่งทุกอย่างสมมุติว่าตนว่าตัวอย่างนี้จเป็นตนแท้จริงไม่ใช่ตนใช่ตัว เป็นสภาพอันหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาจากธาตุสี่แล้วก็สลายเป็นธาตุสี่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเราไม่ได้เรียกว่าคนซะไม่เรียกว่าคนซะมันก็หมดเรื่องกันไปจิ่งในโลกน,นี้ครัเป็นอยู่อย่างนั้นเอ็งให้แต่ไรมา กิดเสร็แล้วดับไปเกิดเสร็แล้วดับไปนี่เรียกว่าคนมันก็หมดเรื่องหมดราวเดี๋ยวนี้มันจิตมันหลอกคนแล้วทีจิตมันหลอกจิตนะดิว่าคนอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็สมมติว่าคนก็เลยเป็นคน,นจริงจังมาให้ลองดู ในวเยะว่าสาริสองว่าเป็นคนผมเป็นคนไหมขนเป็นคนในเล็บเป็นคนไหมฝันหนังในเองกระดูกเป็นคนไหมนหนไนนไหม,มันไม่ใช่คนนะมันอาการสารที่สองครบทั้งตงนทั้งตัวหมดให้ไม่มีคนเลย <c oughs> จิตเจ้าคานี่เชื่อว่าคลองมาอยู่คลองในตัวของเรานะั้นมันเป็นเจ้าของมันใช่บังค,คับให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจบังคับไปตาหูจมูกลิ้นกายก็ทำงานการต่างๆทำดีทำชัว่วทำบาปทำบุญเป็นคนไหมจิตนี่เป็นคนไหม,นนไหมก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน คาว่าจิตนั้นห,นหมายความถึงเรื่องความคิดความนึกตางนั้นผู้คิดผู้นึกเรียกว่าจิตถ้าหาว่าเรียกจิตจะว่าอะไรนะั้นก็ไม่มีจิตนี่มันหลอกคนเราออนนี้นอกจากนั้นอีกมันหลอกคนเรา หลอกจิตให้เราเชื่อใหอ้เราลุกเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายนั้นนายนี้่รัชการท,ทุกอย่างเป็นนาร้อยในพันในคนอะไรต่างเป็นตลอดทั้งทำการเป็นหน้าที่ต่างๆแผนต่างๆเป็นกรมเป็นกองเป็น รัฐมนติจงหายย่อมรัฐมนติไปสามเื่งแท้จริงนั้นเท่าเกา่าตัวคนเราคนนั้นมันเท่าเก่าอยเป็นอะไรเก่าถึกตัวของเรานี่แหละตัวนี่แหละทานอาหารกับทานเข้าปานนี่แหละตรงไปลำคอลำไส้แล้วก็ไปอยู่ในทุน แตทายไปกับเท่าเก่าเป็นอะไรนี่ะเท่าเก่าการเจ็บการป่วยเท่าเก่าเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ที่หนาวก็เท่าเก่าก็เท่านี้แหละของที่เป็นไม่ใช่ื่นใดตายก็นอนเท่าเก่านะไม่ได้ยืนตายไม่ได้เดินตายแล้วตายก็เท่าเก่าเป่วยเน่าของเก่า่ คืว่ามันหลอกจิตงะมันหลอกให้ลุ่มให้หลงให้สำคัญหมายมันน,นั่นเ้งต่างก็ตามเรื่องเกอทิศพีมาน่าขึ้นสำคัญในตนจริงๆเป็นจังเป็นขุนเป็นมูลเป็นเจ้าขุนมูลนายได้เป็นข้าราชการหน้าที่ต่างข้าจะเป็นจริงหรือจัง แค่เรียกเองมาทำงานหน้าที่นั้นนั่นแต่ห่กเป็นในเจ้ากรมเจ้ากงอ,อ,อางก็เป็นราชมนตรีอะไรต่างเป็นนายกคราชมณฑีก็าทำงานตามหน้าที่เฉยๆเนี่ยเขามอบงานมอบงานหน้าที่ให้ทำาก็ทำไปตามเรื่องทำมันเอาอะไรทำทำทำแล้วไ,ไปเอาอะไรทำ ก็กายนี่แหละทำวาจา์นี่แหละทำใจนี่แหละทำนอกจากกายวาจาแล้วมีอะไรทำทั้งวมดไงโต้ทานแล้ใครจะเอา่านี้แหละไปทำมาคิดดูทีทถวนแล้วมนุษย์คนร้อยจังหวะเป็นสัพา้าปนหนึ่งเท่านั้น เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ก็เท่ากันก็เจ็บไปเท่ากันก็ตายไปเท่ากันนี่นายเรยหรอเพราะฉะนั้นสมมุตินั้นให้เข้าใจด่ว่าอันนั้นเป็นสมมุติต่างหากสมมุตินี้มันเคลือบความเป็นจริงไว้พุ่มห่อความเป็นจริงไว้ไม่เห็นผวมไม่เห็นความเป็นจริงเลย มันเคื่องมันหุ้มห่อไว้ให้ปกปิดมิดชิดไม่เห็นความจริงคันเลิอกอันนั้นออกไปแล้วเลิกเครื่อันนั้นออกเลิกหุ้มห่อนั้นออกไปแล้วจึงเห็นความจริงอย่ากที่ว่าให้ฝังมานี่นะเลิอกห่อเสียเป็นเจ้าขุนมูลน,นายเจ้าครมเจ้ากองหรืออะไรเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็เลิกหมดเสีย นายอะไรก็เลิกอมมดเสียคนอก็เลิกอมมดเสียแล้วมีอะไรหรอความเนจริงเกิดสนมานั่นแหละจึงเห็นธรรมความเนจริงเกิดอะไรนั่นนหละธรรมในตรงนั้น เรามาเจตเจีเยนแค่นี้มาสมุทเทเจียนแค่นี้มันหลงในเจียนเราเนี่ยแหละจึงไม่เห็นความเป็นจริงนี่นั้นจึงว่าการปฏิบัติเพื่อชำระชำระแก้ไขของเหล่านี้ให้หมดออไปเห็นตามเป็นจริงแล้วของเห็นตามเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ออกมอใช้ตามเป็นจริงเพื่อขอนั้นเอามาใช้ไม่ได้สำหรับโลกอันนี้ภาษาสมมติเช่นไรก็เป็นแตามเช่นนั้นแต่ความเป็นจริงให้ไว้ต่างหากอย่าไปพูดเรื่องอะไรอย่าไปพูดเขาถามอะ นั้นเป็นอะไรอย่าไปพูดนะนั้นบอกไม่มีอะไรอย่าไปพูดเป็นแต่ขาวอันหนึ่งสะคขาขันคูนั้นก็เห็นเขาขาวบาาสมมุติอย่างไรก็ต้องเป็นไปเช่นนั้นพก็ุดธเจ้านั้นก็พูด,พมดสมมุติตามเรื่องแต่คงมีจิตของโอ่งยังมีอีกอันหนึ่งต่างกาให้ภายในท่านจริงไม่สิท่านจงไมูุ่พัน ถ้ายังไม่เกี่ยวข้องในเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นหากว่าเราเห็นย่าะพุทธเจ้าแล้วเราไม่เกี่ยวข้องกับขันธนั้นแล้วอยู่ติดทุกเราไม่เจ้าอยู่สบายเดี๋ยวนี้เราเกี่ยวข้องนี่ไม่ก็อยู่หาว่าเป็นพี่เป็นน้องเห็นญาติเป็นงู เป็นบุตรธิดาเห็นเป็นสามีเห็นเครื่องหลายเรเกี่ยวข้อง 6, กับพันัไปหมด้าว่าเป็นจริงวรยนจังบุตเกิดขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาตามสภาวะของจัตยังม,มีอุปทานยึดมั่นสำคัญในสิ่งใดในกามคุณมันก็เกิดมาในกามโลกในโลกก็พบ มันมีมันมีในการมมาพรูปภพอรูปภพมันก็เกิดในภรพบในนั้นเนี่ยเป็นไปตามเรื่องของมันเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจึงให้คิดถึงบุญถึงคุณของการละกันเห็นอย่างเห็นตาเจริงๆแต่ให้มันไม่คิดถึงบุญถึงคุณเพราะว่าเราเกิดขึ้นมานั้น ยากนับย่างหนาที่ได้เกิดเป็นคนเราไม,ม่ได้กำเนิดเกิดจากปิยามันดาในเชื่อว่ามีคุณนูประการแล้วมากที่สุดเป็นมนุษย์มีแสนยากคนที่ไดว่เกิดเป็นสัตว์ได้ฉานเเศษสุรกายสัตว์ในโลกนี่มากกว่ามนุษย์ถ้าขวาัวขังก็เกิดได้ในทุกป,ประเภท <c oughs> ที่มาสร้างเราเป็นคนกุฎิดามนาาันดาสร้างขึ้นเนื้อเสื่อเราจะมีจะรวยเราจะเป็นผู้ดีผู้ดีเราจะเป็นเจ้าเป็นนายจะเป็นใหญ่เป็นโตแม้ที่สุดจะเป็นพราะราชาพรัวหาบุรุธาศาสนาก็ได้กำเนิดมาจากบิดามาาัรดา ทันให้เกิดขึ้นมาเพยงชดชอว่ามีคุนูประการมมากพ่อของมนุษย์เขาบอกว่าเกิดขึ้นมานีคุนมีต้องมีบิดาบรรดาบิดาบรรดาก็ต่างหากบุตรก็ต่างหากนี่เกิดขึ้นมาตามเรื่องเขาใกล้ของมันดังนั้นพูดง่ายโดยการที่ไม่คิดในพิจรารณาเช่งเรื่องประโยชน์ กาคิดถึงเรื่องคุณการและประโยชน์เต่กากันากันแหมมันมากมายเลอเกิอเกิดขึ้นมาแล้ไม่ใช่ใหญ่ทีเดียวต้องเป็นเด็กตัวโตขึ้นมาเลยเขอบบอ้าป้อนนมอบรมสั่งสอนให้มีควรูส้สร้างไอให้ใหมีวิชาอาชีพเรียนเงินเรียนทองมาหมดเท่าไหร่ก็จะเป็นคนมา ันอยู่ตั้งยี่สิบสามสิบเป็นหาเงินไม่ได้อาศัยเงินทุนพิดามันดาโน่น่คุณาม,มากหลายรัฐการเรี่อที่จะพัน,นานับเทื่อมีคุณไม่มีคุณคุณคนไม่คิดถึงคุณนอ่ง <c oughs> ที่ว่าใ้คิดถึงคุณ ถ้าเกิดขึ้นมานะทั้งส่วนที่พิจารณาเห็นเป็นสภาพปนนัึน่งนันเป็นอีกหนึ่งต่างหากของที่ไม่ติดไม่คล้องอันนั้นเป็นของดีคือบุคคลาหรือว่าญาติมิตรอะไรครอบครองที่น้อนหลัพวงมดไม่มีติดไม่คล้องอันนั้นเป็นการดีมากมันติดมันคล้องมันจะเป็นทุกข์เดือดร้อนมันเกี่ยวข้องโภพันมันก็จะเออดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าลูกของเราเจ็บป่วยไม่อยู่ดีสบายก็จะลเขาเจ้าเป็น <mod> ทุกข <mod> <mod> ์จ <depend> ร <ent> ิงๆเขาแจวว่าตนลูกของตนจริงๆวิดามันดาเขาแจวว่าวิดามารดาของตนจริงๆเวลาวิดามารดาป่วยองตายให้สูญเถอะเขาแจวว่าวิดาเราตายจริงๆเลาเป็นทุกข์เปือนร้อนมันยังค่อยไบบคนกจากทุกข์เขาเศษนี้เองแต่ที่จะน่าเห็นเน่ะ ท่านนั่นก็ท่านเป็นทุกข์ในท่านก็เป็นก้อนทุกข์ต่างหากมีตาบรรดาก็เป็นก้อนทุกข์อหนึ่งต่างหากเรามีหนา้าที่จะทะนุถนอมในเมื่อมีชีวิตอยู่กับถะนุถนอมมาล่วงุ่มเลยท่านไปแล้วเมื่อตายก็เป็นเรื่องอีกต่างหากไม่ใช่ใครจะเอาไว้ได้การเห็นเช่นนี้เนี่ยจะช่วยกิน สองเส้นด้านสองด้านสองฐานถ <c oughs> ้ากูจะแ้าเรงพิจรารณาเห็นอย่างนั้นทาน่านยังไม่เป็นทุกข์ไม่เดือ,อดร้อนวุ่นวายในโลกอนันนี้ทัพ,พระอรุกตนณภีรตาสัญญาจงพิจรารณาโดยสัญญาว่าไม่ใช่อะไรทั้งหมดโลกอันนี้ไม่ใช่ของเราทั้งหมดเป็นของตนเปล่าเป็นของว่าเปล่า จึงจะปราศจากกังวลเกี่ยวข้ของจึงในจึงในช่วามีความสุขสบายมีอธิบายฟ,ฟังถึงเรื่องจิตมันหลอกมันลวงให้เราลุ่มหลงโมโมองเรว่ประการนั้นต่างสำคัญนั้นนั้นนี่อะไรต่างมันหลอกลวงทั้งหมดก็ไม่จริงในว่ใช่ทั้งนั้น สำคัญาตนตัวก็ไม่ใช่ตนตัวนั้นเวลาเจียหายตายเวลามันหายตายสุดแล้วก็ไม่ใช่ตัวพระวิชาบรรดาพระของตนก็ไม่ใช่ของตนเวลาตายแล้วตัวเพราาจากไปเราหมดเรื่องราวไปสิ่งทั้งหลายเวงหมดไม่ใช่ของเราทั้งนั้นถ้าเราปล่อยวางลงไปได้อย่างนั้นจึงจะสงบสุขจึงจะขึ้น ของจริงในธรรมะนั่นเรียกว่าธรรมธรรมะสัจ,จของจริงเป็นอย่างนั้นเอาละอธิบายนให้ตัง้งจิตให้เป็นกลางกลางวางจิตให้เป็นกลางลงไป ไม่คิดนึกสงสัยเรื่องในดใงสมมติความเป็นการการที่วางจิตเปกลางนะั่นแหะวางเสมอไปมันยือกเย็นให้เป็นกลางไปท่านนั่นแหละเป็นเบื้องต้นแล้วก็จับเอาตัวกลางนะั่นแหละเป็นเหตุให้คิดให้นึกตัวกลางนะั่นเป็นเหตุให้คิดให้นึกแต่ว่าไม่คิดไม่นึกตอนตรงวางนี้ไม่ต้องคิดต้องนึก เราจะตัวก,กลางๆนั้นให้เกิดเสถสมาธิขึ้นมาได้ไม่ทรงความคิดไม่มีคนคมน,นึกสงสายไม่มีความปรุงความแจงไม่มีสัญญาเราไม่มีถ้าเป็นกลางๆ้าเฉยอยู่จับความเฉยเฉยนันไว้แล้วก็นม่กับพุทโธขานี้แล้วนาปาสถิก็เอาแล้วแต่ เราจะสนัดเนตตัวไหนเอานาหนะักไว้ตรงเอาไว้ตรงกลางน่ะให้กำหนดไว้ตรงกลางกลางน่ะกำหนดอุปโธหรืออนาปะติกษตามให้ไว้ตรงนั้นลนะ่นนนนะนนะนนะจิตก็จะสงบเป็นสมาธิการเรากำหนดเช่นนี้นะ่ความคิดความนึกความ ปรุงความแตกมันหายไปเองเราไม่กำหนดไว้ตรงนั้นแหละไม่กำหนดเจียวตรงนั้นมันจะเพิปรุงเพแตกคนนี้คนคิดแค่แต่งตแต่ว,ว่าการคิดการไม่การปรุงมาแต่นั้นเขาไม่มีที่สิ้นสุดไหนคนที่ตัวสัการาชมาเขาเก่าแล้วคิดนึกไปเท่าไรเท่าไรก็เท่าเก่าเละครับว่นเรียนแล้วมาต้องเก่าจะลืมหลักลืมของเก่าเฉยเหรอ ราะนั้นก็หลงตามมันจึงว่าจิตมันหลอกลวงไปโดยจิตที่ว่าคิดนึกแปมากมายวันข้ามเป็นรุ่งตลอดปีตลอดชาติไปไปร้วสักการา,าของเก่าแล้วนะอะไรของเก่าคิดอยากมีอยากรวยคิดอยากได้นู่นได้นี่คิดอยากใหญ่อย,อยากโตคิดอยาก นั่งอย่างเมียนี่ยก็ของเขาคิดอะไรอคิดของเขา,เน,า,เ,ขานเนี่ยจึงควรเบือ่อควรน่ายควรสละร่อยวางลงให้วาง,งให้ได้ความสุข,ขความสงบทีลองดูความสุขนนั้นได้ทำมาแล้วลมันไม่จริงหรอกอันนี้ความสุขความสงบมันจะจริงกว่านั้นอีกมันจะเป็นของจริงของจังขึ้นมา แต่เราไปจะชอบใจในควาบสมบนะอตะทำทิรวมพลังงานของใจเหมือนกับรวมแม่น้ำที่มันไหลเรื่องธรรมดาแทนที่เราจะให้มันปล่อยเป็สามเรื่อง มาทอจะในการจ้องกลอนนี่น้อยมันไหลมันไม่ค่อยไหลแรงใจของเราปเป็นเช่นั้นมันกัดมันพุ้งสร้างส่งไปสาระธาตทุกทิศทุกทางไม่รวมมือสักี่เราจะมาหาสมาธิให้จิตรวมมือที่เดียว ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวคิดเฉพาะเรื่องเดียวอย่างขงมยหานี่แหละก<ม>าร<ม>หาว่าคิดในเรื่องเดียวแล้วมันจะเห็นชัดในใจมั้ยสุนเมตตาจะเกิดขึ้นกรนนุณาวิตาจะเกิดขึ้นในที่นั้น <c oughs> มันเกิดพลังของมันเกิดพลงังเป็น ใจมันเกิดพลังขึ้นพอมันยังสามารถที่จะหัดดันและวามชั่วนันออกไปคนโอบกลวงแ้นรัศมีทุกอย่างที่มีสารเสียหายไปหมดทำ้วหมดแห่งเ,เดียวแล้วอย่างพูดให้ฟังไม่าย้แล้ว เราการน้อมหายใจท่านน้มหายใจผุกเป็นมันหมดละกันเรื่องนั้นมันสมทายผายนอนมันหมดอย่างยังเหลืออยู่แต่ความรู้สึกคือเรียกว่ามันที่เรียกว่าใจนะมันยังอันเดียวเพราะนั้นเรียกว่าเข้าถึงใจ น,นั้นเป็นตัวอย่างเลยเชยเห็นใจเท่านั้นแหละแต่มันไม่สามารถจะยูดได้นานต้องมงาฝึกหัดใจของเราด้วยวิธีตา่างๆนี่พุธโธพุธโธมาอยู่ในดวงมาเดียวเอาม่อนาฟาด้วยสิพิจารณาลมหายใจเขาออกก็เอา แต่ว่าไม่เอามันเดียวจช่อหมได้เขอาจนกระทั่งมันรวมัวได้เข้าถึงจุดคือตัวใจอันนั้น <c oughs> จะอยู่ได้นานบางทียวอยู่ได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ มันจะในคิดนึกสงสัยอะไรนันต่างมีได้ความรู้สึกเฉยๆความรู้สึกอันนั้นแหละจะเป็นเหตุ <c oughs> ให้แพ่เนตตาได้ก้วงขวางไีไ่จะคิดอะไรนั่งต่างก็ได้ก่วงขวางแต่คิดแล้วมันก็ไม่สงบไปมันตับเข้ามาวม่าตัดอ,อาตัวเด้ ั้าหา็สมบูรณ์แบหมดท่าไม่มีพรักพิจารณาไะไมันกลับเข้ามาอยู่ในที่นี้ตัวเดิมของมันจับหลักของมันได้นั่นยังไมยมีกำลังอะไรทั้งหมดขอให้รวมมันได้ เดี๋ยวนี้เราตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แหละใจขงเราไม่เคยรวมสักทีมันยังยุ่งยากอยู่พันดวงได้สักทีหนึ่งแล้วมันเห็นว่าโอ้ความรวมันเป็นอย่างนี้หรอกจิตมันก็หมกเป็นอย่างนี้หรอกนี่เาอคา,าความสงบมันให้เป็นหลัก จะพิจารณาแล้วอะไรทั้งหมดทั้งตัวมาความสงบสงบนั้นเป็นหลักเมื่อสิ้งความสงบก็จะมีกำลังเพียงพอสามารถที่จะต้านทานต่อสู้ของกองที่เรบาร์าทั้งปวงได้เนี่ยให้เโาถึงหลักถึงมันแล้ว <c oughs> เอาทำ นจินนจสต,ทจจตทิทั้งข้าในอริยถึงพุทธาสติก็อริยถึงพระพุทธเจ้าธรรมานิสติก็อริยถึงคุณประธรรมทั้งขาสติก็อริยถึงคุณพระสงร์ศีลาสติจาขาสติความคิดเทศเป็นที่เป็นเนี่ยพระสงฆ์ผลนิพพานทำยังไงนเลย ให้รู้ร่วงได้กรรมฐานอะไรจิดจะเป็นอุบายให้ถึงมรรคนิพพานยังคนมาถามอย่างนี้โอ้โหมันยังไกลนักไกลหน, <c oughs> นาพิจารณารอบครอบรอบด้านล้ว,เวนเลยกรรมาถานทั้งนั้นแต่พิจารณามันถูก มันถูกเครื่องมันแน่วแน่ลงไปเป็นอารมณ์มันเดียวแล้วแต่ชควื่องกรรมฐา,านด้วยกันนั่น <c oughs> ถ้าไม่แนวแน่ยังมันเป็นกรรมฐา,านก่อนคิดส่งสายไปภายนอกแนะตั้งมันในทีเดียวเอาสติไปควบคุมไว้ ในสิ่งที่เราประสงค์ต้องการให้เป็นกรรมฐานก็เป็นได้ทั้งหมดนั่นะสิถ้าเราตไปคุปไปตรงไหนล้สิ่งนั้นต้องแน่วแน่ลงไปเต็มที่ต้องแน่วแน่ไปเป็นธรรมดานั่นที่มันเผลอไม่เผลอมันหล,นลงลืมไป